คำว่าจะแนะนำกันเป็นครั้งสุดท้ายก็หมายความว่าจะแนะนำกันไปเต็มแบบฉบับจริงๆ เอาไว้เป็นหลักสูตรในการปฏิบัติประจำสำนัก แล้วก็สำหรับอย่างอื่น ก็ถือว่าให้เป็นเกร็ดความรู้ อย่างที่เรียกว่าเป็นเรื่องของ วิชาสามอภิญญาหกปฏิสัมภิทาญาณนั่นก็จะไว้เป็นในคัดเศษสำหรับที่ จะออกให้กับท่านนั้นหลายนารับฟังไปรับไปฟังกันเอง แต่ว่าสำหรับเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตรนี้สอนแล้วก็บันทึกไว้ด้วย แล้วต่อไปก็จะให้รับฟังกันตลอด ตลอดไป เพราะว่าหลักสูตรในมหาสติปัฏฐานสูตร แต่ละข้อแม้แต่อานาปานบัพ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสอนญาณนิพพานหมด เป็นอันว่าทำอย่างเดียวถึงนิพพานเลย ไม่ต้องไปทำกันทั้งหมดทั้งสี่บับสี่เบือบ ทางกำบับเดียวถึงนิพพาน ท่านสอนไว้อย่างนั้นจริงๆคราวนี้จึงจะบอกว่าจะสอนมหาสติปัฏฐานสูตรกันอย่างเต็มแบบฉบับจริงๆ แต่ถ้าเป็นหนังสือก็เล่มเบลอแน่แต่ผมไม่สนใจเรื่องหนังสือผมสนใจเรื่องเสียง แต่ก่อนที่เราจะสอนแนะนำกันในเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตร ก็อย่าเพิ่งเอามหาสติปัฏฐานสูตรมาว่ากันก่อน เมื่อคืนวานนี้ ผมได้พูดถึง อิทธิบาทสี่ อันนี้ต้องระวัง ระวังให้ดีนะ ว่าในด้านจรณะสิบห้าเนี่ยผมถือว่าทุกท่านจำได้หมด เมื่อจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้หมด อย่ามีท่านองค์ใดองค์หนึ่งมาอ้างบอกว่าจำไม่ได้หรือไม่ได้ฟัง ที่นี่ไม่มีความต้องการจะได้ยินได้ยินถ้อยคำประเภทนี้ คือไม่อยากจะได้ยินและก็ไม่ต้องการจะได้ยินเมื่อได้ยินแล้วก็ไม่รับทราบ ถือว่าเข้ามาอยู่ในสำนักนี้แล้วต้องทราบแล้วก็ปฏิบัติได้ ถ้าท่านองค์ใดหรือท่านบุญใดเรียนว่าไม่สามารถก็รีบย้ายไปเสียก่อนเข้าพรรษา มิฉะนั้นเมื่อเวลาเข้าพรรษาแล้วจะลำบาก คำว่าไม่รู้ย่อมไม่มีในฐานะที่เราอยู่ในเขตของพระพุทธศาสนา ที่ว่านั่งหลอกนั่งลวงชาวบ้านเขาว่าเราเป็นพระเป็นเณรเพื่อประโยชน์อะไร ที่นี่ไม่ต้องการ ไม่ต้องการเอาเงินไปซื้อคนชั่วเข้ามาไว้ในสำนัก ความจริงผมอยู่ในสภาพเวลานี้ก็คล้ายๆกับซื้อคนเข้าไว้เพราะว่าผมจะต้องลงทุนทุกอย่าง เดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายประจำอยู่ในเกณฑ์หนึ่งหมื่นบาทเศษ นี่มันใช้จ่ายกันเป็นภายในที่ว่าไม่เป็นวัตถุก่อสร้างขึ้นมา แต่เงินจำนวนนี้ถ้าผมจะซื้อเอาเลี้ยงเอาคนชั่วเข้าไว้นี่ผมก็เสียดายสตางค์ของผม ไอ้สตางค์ก็ไม่ใช่สตางค์ของผมสตางค์ของชาวบ้านเขา ชาวบ้านเขาให้มาด้วยบูชาพระพุทธเจ้า แต่ถ้าหากว่าได้เอาคนชั่วเข้ามาเลี้ยงเข้าไว้นี่มันก็เสียข้าวเสียของเสียศรัทธาภาษาทะของชาวบ้าน เหมือนกับเอาปุ๋ย ไปใส่ต้นขี้กานี่มันจะมีประโยชน์อะไร งั้นขอท่านทั้งหลายจงมีความเข้าใจเสียด้วยว่าที่นี่ไม่ต้องการปริมาณของคน หมายความคนชั่วคนดีไม่รู้ฉันต้องการนั้นขอให้คนมาก ที่นี่ไม่ต้องการคนมากต้องการแต่คนดีถ้าคนดีมากพอใจ ถ้ามากแล้วชั่วไม่พอใจ จะไม่ต้องการ <coughs> เดี๋ยวก็จะหาว่าสนับสนุนให้คนให้ชั่ว ขอทุกท่านรู้ตัวไว้ด้วย นี่ก่อนที่เราจะพูดกัน ถึงอสมหาสติปัฏฐานสูตร เมื่อวานนี้พูดถึงอิทธิบาทสี่ต้องจำให้ได้แล้วก็ทำให้ได้นะ อย่ามาอ้างว่าจำไม่ได้ทำไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ ถ้าอ้างว่าจำไม่ได้ทำไม่ได้เชิญออกไปได้ทันที ที่นี่ไม่มีการประวิงสำหรับคนที่ไม่มีสมรรถภาพ แล้วก็อยากให้ออกไปให้เร็วที่สุดที่จะเร็วได้ นี่ก่อนจะพูดเรื่อง มหาสติปัฏฐานวันนี้ก็พูดเรื่องบารมีต่อ ในอิทธิบาทสี่เราต้องทำให้ครบถ้วน นอกจากนั้นก่อนที่จะเจริญพระกรรมฐาน ด้วยการที่เข้ามาเป็นพระเป็นเณรก็ดีจะเจริญหรือไม่เจริญก็ตาม จะต้องปรับปรุงบารมีสิบให้ครบถ้วน นี่ถือเป็นกฎตายตัวอีกเหมือนกัน อย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่พูดให้ฟังเฉยๆนะ เรื่องที่พูดให้ฟังนี่ให้ถือว่าต้องนำไปปฏิบัติได้ครบถ้วน แต่ว่าท่านองค์ใดไม่สามารถจะปฏิบัติครบถ้วนได้ก็จงทราบว่าท่านองค์นั้น เป็นบุคคลที่สำนักนี้ไม่พึงปรารถนาเอาไว้ ถ้าหาคนปฏิบัติไม่ได้เลยทั้งหมดผมอยู่ขององค์เดียวสบาย อยู่คนเดียวมีความสุข แต่ว่าคนดีอยู่มากผมชอบใจผมก็มีความสุขถ้าคนเลวอยู่แม้แต่คนเดียวผมก็มีความทุกข์ผมไม่ต้องการ เป็นอันว่าบารมีสิบรายการนี้ต้องทำให้ครบถ้วนทุกอย่าง อย่าถือว่าเพิ่งบวชใหม่นะ ยังไม่รู้ยังไม่ศึกษา นี่แม้แต่คนที่ยังไม่มา คนที่มาทีหลังยังไม่มาก็ต้องถือว่ารู้ด้วย ต้องถือว่าปฏิบัติว่าครบด้วยถ้าเขาทำไม่ได้ก็จะต้องเชิญเขากลับไป นี่ทราบ กำหนดระเบียบภายในของเราไว้ นี่คำว่าบารมีนี่แปลว่าเต็ม หรือว่าทำกำลังใจให้เต็ม จำให้ดีนะ มีสิบอย่าง คือหนึ่งทานการให้ เรามีอารมณ์อยู่เสมอว่าเราจะสงเคราะห์คนและสัตว์อื่นให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงให้ได้ ถ้าเราสามารถจะสงเคราะห์ได้ในวัตถุแล้วก็ให้ในวัตถุ ถ้าเราไม่มีวัตถุเราก็จะสงเคราะห์ด้วยกำลังทางกายเข้าช่วยเหลือ ถ้าไม่สามารถจะสงเคราะห์ด้วยกำลังทางกายได้เราก็จะสงเคราะห์ด้วยปัญญา ตอนนี้สำหรับการให้เราเต็มใจอยู่เสมอเพื่อการให้ นี่มันตัดการสะสม บุคคลผู้ต้องการให้นี่ไม่ใช่เขามันเป็นการตัดการสะสมตัดความโลภ ในการตัดความโลภในการให้ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าดี เป็นกิจของภิกษุสามเณรทั้งหมด หรือท่านพโยคาวาจรทั้งหลายจะต้องทำ แต่ว่าการให้นี่ก็ต้องดูคน ไม่ใช่สักแต่ว่าคนเราก็ให้ ถ้าให้แล้วจะเป็นโทษย้อนมาภายหลังก็จงยกงดการให้เสีย ให้แล้วจะเดือดร้อนให้แล้วจะมีภัยอันตราย งดไม่ให้ ไม่ใช่ว่าจะให้ดัก ก็ต้องดูการควรให้ไม่ควรให้ทั้งนี้ก็ต้องดูดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะแสดงพระธรรมเทศนาโปรดใคร องค์สมเด็จพระจอมไตรต้องพิจารณาก่อน ว่าการเทศนี้จะมีผลไหม แต่ว่าเทศไปไม่มีผลองค์สมเด็จพระทศพลก็ไม่เทศ นี่การให้ทานของเราก็เหมือนกันจิตเราพร้อมเพื่อการให้เพื่อเป็นการตัดโลภะความโลภ ไม่ใช่พร้อมเพื่อสะสม แต่ว่าทรัพย์สินของสงฆ์ที่เขาให้มาชาวบ้านถวายมาต้องรักษาศรัทธาเขาไว้ ไม่ใช่ไปทิ้งไปขว้างไปทำลายทางกำลังใจของชาวบ้านให้เสียไป แต่ของมันมีมากเท่าไรก็ตามจงมีความรู้สึกว่านี่เป็นของของพระพุทธศาสนาไม่ใช่ของเรา เราเป็นผู้อาศัยพระพุทธศาสนาใช้เท่านั้น เท่านี้จิตมันก็ไม่ติดในลาภสักการะ นี่ต้องทำอารมณ์ให้เต็ม สองศีลบารมี ก็หมายความว่ามีกำลังใจรักษาศีลให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ศีลมีกี่สิกขาบท เขาอ่านให้ฟังกันเขาพูดให้ฟังกันทุกเย็นตำรับตำรามี ถ้าจะมานั่งแก้ตัวว่าไม่รู้นะมันไม่ได้ ถ้าคิดว่าจะไม่รู้ก็รีบออกไปเสียจากที่นี้ เราไม่ต้องการคนที่ใช้คำว่าไม่รู้ว่าศีลมีกี่สิกขาบท และอารมณ์ของตนจะต้องเป็นผู้เต็มบริศีลที่เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน สำหรับทานก็ได้แก่จาคานุสติกรรมฐานนึกถึงการให้ทานการสงเคราะห์อยู่เสมอ ใคร่ครวญในศีลของตนระมัดระวังศีลให้บริสุทธิ์ให้มีกำลังใจเต็มอยู่เสมอไม่ท้อถอย ข้อต่อไปเรียกว่าเนกขัมมะบารมี เนกขัมมะแปลว่าการถือบวช คำว่าบวชในที่นี้ต้องหมายถึงว่าบวชใจ ให้บวชกายภายนอกเนี่ยเพียงแค่โกนหัวห่มผ้าเหลืองเขายังไม่ถือว่าเป็นการบวช ดีไม่ดีก็เรามีสภาพเลวกว่าชาวบ้านเขาก็มีนักบวชนะ สักแต่ว่าบวชเข้ามาเท่านั้น ไม่ประพฤติพระธรรมวินัย นิเนกขมะบารมีตัวนี้ก็ได้แก่การระงับจิตให้ชนะนิวรณ์ห้าอยู่เสมอ คือหนึ่งเราจะไม่มัวเมาในกามฉันทะ คือไม่เมาในรูปสวยในเสียงเพราะในกลิ่นหอมในรสอร่อยในการสัมผัส ระหว่างเพศ เป็นอันว่าข้อนี้เราจะต้องใช้กายคตานุสติกาสุปกรรมฐานเข้าประหัตประหารไว้เป็นปกติ แล้วก็เราจะต้องระงับความโกรธความพยาบาท ความโกรธความพยาบาทนี้จะต้องไม่มีในจิตของเราบังเอิญมันจะมีก็ระงับเสียโดยเร็ว อย่าให้มันไหลมาทางวาจาหรือว่าไหลมาทางกาย วิธีระงับ กิเลสตัวนี้ก็ได้แก่การเจริญพรหมวิหารสี่ หรือว่าวันณะกสิณสี่ได้แก่กสิณสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาว อันนี้ขอท่านทั้งหลายต้องมีกำลังใจเข้มข้นให้เต็มอยู่เสมอ การอยู่ด้วยกัน ที่บอกว่าเข้ากันไม่ได้ในไม่ขาดตัวนี้ เรียกว่าขาดบารมี ก็ไม่ควรจะมีผ้ากาสาวพัดอยู่ ไม่ควรจะอยู่ในร่มเงาของกาสาวพัด ในเมื่อเราบวชเข้ามาเป็นศากยบุตรพุทธจีโนรสมีศีลบริสุทธิ์ ถ้ามีเป็นศีลเป็นอธิศีลมีอิทธิบาทสี่มีบารมีครบ อยู่กันยังไงก็อยู่ได้ ไอ้ที่บอกว่ารวมกับใครไม่ได้ก็แสดงว่าความเลวมันมาก ไม่ได้มีสภาวะคืออารมณ์เป็นพระอยู่เลย นี่เนคขมะบารมีต่อไปก็ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่าน ตัดความสงสัยด้วยกำลังของปัญญา ต้องเอาอย่างนี้นะให้มันได้นะ ต้องได้ต้องเตรียมพร้อมไว้อิทธิบาทสี่กับบารมีสิบ ต้องพร้อมไว้ก่อนเสมอ ไม่ใช่จะมานั่งหลับหูหลับตาภาวนา ว่าอย่างโน้นว่าอย่างนี้แต่คุณธรรมที่ดีจริงๆเบื้องต้นไม่ทำไม่มีครบธรรมไปกี่โกดปีมันก็ไม่ได้อะไรมีแต่ความเลว นี่มามาปัญญาบารมี คือต้องมีปัญญามีกำลังใจทรงปัญญาให้เต็ม ปัญญานี่รู้ว่าอะไรมันดีรู้ว่าอะไรมันชั่ว ต้องใช้ปัญญา พวกเรานี่มันโตกันมากแล้วไม่ใช่เด็ก ปัญญาในขอบเขตของพระพุทธศาสนา หนึ่งสัพพปาปัสสะกรณังเราไม่ทำความชั่วทั้งหมด ใช้ปัญญาค้นคว้าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าทำส่วนใดชั่วทำส่วนใดดี ทำส่วนใดชั่วทำลายล้างให้หมดแยกเกิดขึ้นกับจิตถ้าใช้ปัญญาคอยระมัดระวังไว้ กุศลสูปสัมปทาทำแต่ความดีทุกอย่างสจิตตปริโยทปันนังทำใจผ่องใสด้วยอำนาจการเจริญสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา นี่ปัญญานี่ต้องเต็มเป็นปกติ อย่าให้มันบกพร่อง อย่ามานั่งใช้คำว่าไม่รู้กัน ที่นี่ไม่มีคำว่าไม่รู้ จำไว้ด้วย เพราะว่าตำรับตำรามีเทปเสียงก็มีจะฟังกันเมื่อไรก็ได้ฟังกันเองโดยไม่ต้องเสียสตางค์วันละสี่เวลา ตำรับตำราก็มีดูยังบอกว่าไม่รู้แล้วก็เชิญออกไปได้ทันที มาวิริยะบารมีความเพียร การต่อสู้กับอุปสรรคที่เกิดกับอารมณ์ใจ เราจะทำดีแต่อารมณ์ใจมันชั่ว ดีตรงไหนชั่วตรงไหนอารมณ์แก้เขามีแล้วในพระกรรมฐาน ใช้ความพยายามค้นคว้าอารมณ์ในพระกรรมฐานเขามีทั้งคัสเศษมีทั้งเทปให้รับฟัง มีทั้งเทปสำหรับไปฟังเองมีทั้งหนังสือ มีอยู่แล้ว ถ้าอารมณ์ชั่วอย่างใดนางไหนไม่เกิดใช้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งที่มีคู่ปรับกัน ดูตัวอย่างในจริตหก ถ้าอารมณ์ความชั่วเกิดกับราคะจริตรักสวยรักงาม ก็ใช้กายคตานุสติหนึ่งอสุภกรรมฐานสิบเข้าประหัตประหารทันที ถ้ามันมีอารมณ์หนักไปในโทสะจริต ก็ใช้พรหมวิหารสี่ ใช้พรหมวิหารสี่ กับกสิณสี่ ถ้ามีวิตกจริต หรือว่าโมหะจริต ก็ใช้อานาปานุสติ ถ้ามีศรัทธาจริตตัวนำดี ตัวนี้เราก็ใช้ ใช้อนุสติหกคือพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติ ถ้ามีอารมณ์ผ่องใสฉลาด เราก็ใช้มรณานุสติกรรมฐานอาหารีปฏิกูลสัญญาจตุธาตุฐานสี่อุปสมานุสติกรรมฐาน นี่อารมณ์ชั่วที่เราจะรู้ตัวจะพึงแก้เนี่ยเขามีอยู่แล้ว ไม่จำเป็น ที่จะมาบอกกันว่าไม่รู้ไม่ได้ใช้กำลังใจเข้าต่อสู้กับมันความชั่วอย่าคบมันไว้ นี่มาด้านขันติบารมี ความอดทนความอดกลั้นในขณะที่มันจะต้องต่อสู้กับอารมณ์ชั่วแต่อารมณ์ชั่วมันมีอยู่แล้วในการก่อน ต่อมาอารมณ์ชั่วมันเข้ามาขัดขวางความดีของเราก็ต้องใช้ขันติความอดทนไม่ท้อแท้ ไม่ป้อแป้ไม่เป็นคนที่ไร้กำลังของกำลังใจมาสัจจะบารมีเราจะถือความจริงใจไว้เสมอว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา เรารับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน ตัวนี้จะต้องเอาจริงเอาจังกับมันอยู่เสมอ เราจะไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคใดๆทั้งหมด นี่ต่อไปในขั้นอธิษฐานบารมีคือความตั้งใจมั่นการทรงกำลังใจไว้เป็นปกติ ว่าเราคิดว่าในขณะนี้เราจะเอากำลังชนะอะไรกันแน่ เราบวชเข้ามาปฏิบัติกันแบบประเภทที่เรียกว่าลอยแพอะไรก็ได้อย่างนี้มันก็ไม่ถูก อันดับต้นจับอารมณ์อันหนึ่งที่เราพอที่จะชนะได้นั่นก็ได้แก่ อารมณ์ของพระโสดาบัน ศึกษาอารมณ์ของพระโสดาบันไว้ว่าหนึ่งพระโสดาบันสกายทิฏฐิละได้แต่เพียงมีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายแน่ แต่ว่าไม่รู้เวลาตายพร้อมอยู่เสมอว่าจะตายแต่ก่อนจะตายเราจะทรงความดี ด้วยการมีพุทธานุสติกรรมฐานธัมมานุสติกรรมฐานสังฆานุสติกรรมฐานเป็นประจำใจ เพื่อป้องกันความทุกข์ในวันหน้า และเราต้องการปันปิดอบายภูมิสี่ประการคือนรกเปรตอสุรกายสิสัตว์เดรัจฉานไม่มีกับเรา เราจะไม่ไปแดนนั้นด้วยการรักษาศีลบริสุทธิ์ ตั้งใจอธิษฐานเข้าไว้ให้อารมณ์นี้มันทรงตัว ถ้าอารมณ์นี้ได้แล้วก็ก้าวไปสู่เป็นพระอนาคามีเลยสกิทาคามีไม่ต้องพูดกัน อนาคามีก็รวบรวมกำลังใจในกายคตานุสติและสุภกรรมฐานคู่กับปัญญา มาประหัตประหารกามฉันทะให้พินาศไปจากจิตไม่ใช่ระงับ เนกขัมมบารมีนี่ระงับ นี่ทำลายให้พินาศไป แล้วทำลายกำลังใจที่มีปฏิฆะที่มีอารมณ์ขัดข้อง ให้มันหมดไปด้วยอำนาจของ พรหมวิหารสี่หรือกสิณสี่คู่กับปัญญา นี่อธิษฐานบารมีต้องตั้งจุดไว้อย่างนี้ว่าเป็นพระโสดาบันแล้วเราจะเป็นอนาคามีเลย เพราะสกิทาคามีก็มีกำลังเท่าๆกันแต่ยอดมันสูงกว่ากันนิดหน่อย หรือมิฉะนั้นก็ตั้งใจมุ่งหวังว่าเราจะเอาอรหัตผล อันนี้ไม่ยาก เพราะว่าการพิจารณาคือทำลายกิเลสคือสังโยชน์ทั้งสิบประการเราทำละข้อเดียวคือข้อสกายทิฏฐิ ด้วยการพิจารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเรา จนทั้งอารมณ์จิตเราไม่เกาะอยู่ในขันธ์ห้าเราก็เป็นพระอรหันต์ อธิษฐานบารมีต้องตั้งมั่นไว้อย่างเร็วที่สุดคุมอารมณ์ไม่ว่าเราจะต้องทรงความเป็นพระโสดาบันให้ได้ ถ้าบังเอิญมันยังไม่ได้เขาเรียกว่าผู้ปฏิบัติเพื่อพระโสดาบันก็ยังมีความดีอยู่มาก ไม่ใช่ว่าเราจะทะเยอทะยานแต่ว่าขอบเขตของพุทธศาสนาต้องเป็นอย่างนั้น นี่เมตตาบารมีอารมณ์ความรักตัวนี้มีความสำคัญมาก ความรักนี่ก็หมายว่าความว่าเราจะรักคนก็ดีเราจะรักสัตว์ก็ดีคนอื่นก็ตามตัวเราเองก็ตามสัตว์อื่นก็ตาม เราจะมีความเห็นอกเห็นใจมีความรักสม่ำเสมอกัน ถือว่าเขากับเรานี่มีสภาวะเท่ากันมีความปรารถนาเสมอกันรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน เขาไม่ต้องเราไม่ต้องการศัตรูชั้นใดคนอื่นและสัตว์อื่นก็ไม่ต้องการศัตรูชั้นนั้น เมื่อเราไม่ต้องการศัตรูเราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรูกับบุคคลอื่น เราไม่ต้องการความทุกข์ที่บุคคลอื่นจะบันดาลให้กับเราเราก็ไม่บันดาลความทุกข์ให้แก่บุคคลอื่น เราต้องการความสุขในการเกื้อกูลจากคนอื่น เพื่อเราเพียงใดเราก็มีความปรารถนาในการเกื้อกูลให้คนอื่นมีความสุขเหมือนกับเราที่ต้องการ อารมณ์เมตตามันก็จะสมบูรณ์ จัดเป็นเมตตาบารมีสมบูรณ์นี้ต้องจำไว้แล้วก็นึกไว้แล้วก็ทรงไว้ในใจเสมอๆนี่ก็ทำด้วย มาบารมีสุดท้ายที่เรียกว่าอุเบกขาบารมีคือวางเฉย เฉยตัวนี้ ไม่ใช่เฉยแบบ แบบไหนอุเบกขาต้น ก็มีหารสี่ เฉยตัวนี้ได้แก่สังขารุเปกขาญาณ คือเฉยในขันธ์ห้า ว่าเฉยในกฎของกรรมต่างๆเฉยในโลกธรรม คือว่าไม่หวั่นไหวในโลกธรรมไม่ติดในลาภยศสรรเสริญสุข ไม่เร่าร้อนมันลาภเสื่อมไปยศเสื่อมไปนินทาแล้วก็ทุกข์เกิดขึ้น มีอารมณ์สบายถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่กฎของกรรมใดๆที่มันเกิดมาเป็นผลของความสุขและความทุกข์ก็ถือว่านี่มันเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องคิดอะไรธรรมดาของชาวโลกเกิดมามันต้องเป็นอย่างนี้ และต่อมาแต่ขันธ์ห้าของเรานี้มันถึงจะต้องแตกสลายไปเราก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแก่แล้วก็เชิญแก่ ป่วยแล้วก็เชิญป่วย จะตายก็เชิญตาย ฉันรู้แล้วว่านายจะเป็นอย่างนั้น อรบรรดาธรรมโยคาวจรทุกท่าน บารมีสิบประการก็ดีแล้วก็อิทธิบาทสี่ก็ดี เป็นสภาวะที่มีความจำเป็นที่พวกท่านทั้งหลายจะต้องทรงไว้ในกำลังใจเสมอแล้วก็ปฏิบัติด้วย จึงจะช่วยบรรดาพวกท่านทั้งหลายพอจะเป็นพระขึ้นมาบ้าง ถ้ายังไม่ถึงพระโสดาบัน เราสำหรับคืนนี้การแนะนำกัน ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นนั่งทบทวนด้วยกำลังใจ ไว้ที่บาทสี่มีอะไรบารมีสิบมีอะไรอันนี้ต้องทบทวนทุกวัน ตื่นขึ้นมาเช้าลืมตาใหม่ๆทบทวนบารมีสิบประการอิทธิบาทสี่ว่าเราบกพร่องอะไรบ้าง วันทั้งวันเราต้องไม่ลืมอิทธิบาทสี่แล้วก็บารมีสิบ เวลาจะนอนใกล้จะหลับก็พิจารณาใหม่ว่าอิทธิบาทสี่บารมีสิบนี้เราบกพร่องข้อไหนบ้าง ถ้าบกพร่องก็รีบแก้เสียให้เราสำหรับวันนี้เวลาก็เกินแล้ว ต่อจากนี้ไปขบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงพากันใช้เวลาของท่านให้เป็นประโยชน์ในการใคร่ครวญ ในบทพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพอสมควรแก่เวลาที่ท่านต้องการสวัสดี